ายไม่หมดนะคะ ข้างในเยอะมากเลยนะคะพี่ไก่ฟ้าก็พยายามทำถ่ายมาให้เท่าที่ทำได้นะคะ ดูสิคะร้านยำค่ะใครจะเอาแก้วไหนก็ปั่นไปตามแก้วนั้นเลยนะคะ ราคาก็ย่อมเยานะคะ อันนี้เป็นอาหารนะคะ ซึ่งปรุงมาสำเร็จแล้ว นี่ค่ะ อันนี้คือน้ำผลไม้ค่ะ น้ำผลไม้ ซึ่งเขานะคะ รับประทานได้เลยนะคะ ใส่มาเป็นถาดๆอย่างนี้เลยนะคะ ขายดีมากเลยค่ะในตลาดนี้นะคะ คนเยอะมาก ต่างชาติก็มาเดินกันเยอะมากเลยนะคะผมนะคะ คลิปของพี่ไก่ฟ้านะคะ เนี่ยซูชิหน้าต่างๆนะคะ นี่เลยพี่ไก่ฟ้ามาหยุดอยู่ที่ร้านไก่ทอดนี่ค่ะ ไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ ดูสิคะขอบคุณค่ะ ใหญ่เลยนะคะ ศูนย์อาหารใหญ่มาก มีทั้งเสื้อผ้า มีขายทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆนะคะ ทุกหาดใหญ่พี่ไก่ฟ้าก็จัดอยู่ร้านนี้แล้วค่ะ และขอจบคลิปตรงนี้เลยนะคะ ขายไม่หมดนะคะ ข้างในเยอะมากเลยนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็พยายามทำถ่ายมาให้เท่าที่ทำได้นะคะ ดูสิคะ ร้านยำค่ะนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ นี่พี่ไก่ฟ้าก็พาเดินนะคะ รับประทานได้เลยนะคะ ใส่มาเป็นถาดๆอย่างนี้เลยนะคะ ขายดีมากเลยค่ะในตลาดนี้นะคะ คนเยอะมาก ต่างชาติก็มาเดินกันเยอะมากเลยนะคะ รับประทานได้เลยนะคะ ใส่มาเป็นถาดๆอย่างนี้เลยนะคะ ขายดีมากเลยค่ะในตลาดนี้นะคะ คนเยอะมาก ต่างชาติก็มาเดินกันเยอะมากเลยนะคะ รับประทานได้เลยนะคะ ใส่มาเป็นถาดๆอย่างนี้เลยนะคะ ขายดีมากเลยค่ะในตลาดนี้นะคะ คนเยอะมาก ต่างชาติก็มาเดินกันเยอะมากเลยนะคะผลไม้ค่ะ ขนุนนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เขาก็ทำไว้เรียบร้อยนะคะ พร้อมจำหน่ายค่ะ อันนี้เป็นน้ำปั่นนะคะ ใส่แก้วไว้อย่างดีนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าพามาชมนะคะ ศูนย์อาหารตลาดเทพประสิทธิ์นะคะ พัทยาใครจะเอาแก้วไหนก็ปั่นไปตามแก้วนั้นเลยนะคะ ราคาก็ย่อมเยานะคะ อันนี้เป็นอาหารนะคะ ซึ่งปรุงมาสำเร็จแล้ว บรรจุใส่บรรจุภัณฑ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อจำหน่ายนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ พี่ไก่ฟ้าไม่ได้ซื้อค่ะ อันนี้คือผลขายไม่หมดนะคะ ข้างในเยอะมากเลยนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็พยายามทำถ่ายมาให้เท่าที่ทำได้นะคะ ดูสิคะ ร้านยำค่ะผลไม้ค่ะ ขนุนนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เขาก็ทำไว้เรียบร้อยนะคะ พร้อมจำหน่ายค่ะ อันนี้เป็นน้ำปั่นนะคะ ใส่แก้วไว้อย่างดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายไม่หมดนะคะ ข้างในเยอะมากเลยนะคะพี่ไก่ฟ้าก็พยายามทำถ่ายมาให้เท่าที่ทำได้นะคะ ดูสิคะร้านยำค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะพอดีก็มาสวนกับ ผู้คนนะคะที่กำลังเดินฝักใฝ่พี่ไก่ฟ้าก็พยายามหลบนะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เห็นหน้าของ แต่ละคนแต่ละท่านที่เดินสวนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชม ร้านแรกเลยนี่คะพี่ไก่ฟ้าเห็นหน้าของ แต่ละคนแต่ละท่านที่เดินสวนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชม ร้านแรกเลยนี่คะพี่ไก่ฟ้า พี่ไก่ฟ้าก็ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะ มีหลายร้านมากนะคะ ยังหลายร้านนะคะ มีร้านยำนะคะ มีหลายซอกหลายซอยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเพื่อซูชิ <laughs> ของชอบค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมยาใต้นะคะดูสิคะ เขาประดับด้วยโคมไฟนะคะ สวยงามไหมคะ ตรงทางเข้าในตลาดตรงศูนย์อาหารนะคะ ตรงนี้เป็นตลาดนะคะใครจะเอาแก้วไหนก็ปั่นไปตามแก้วตรงนั้นเลยนะคะ ราคาก็ย่อมเยานะคะ อันนี้เป็นอาหารนะคะ ซึ่งปรุงมาสำเร็จแล้ว พี่ไก่ฟ้าก็ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะ มีหลายร้านมากนะคะ ยังซื้อกันพี่ไก่ฟ้าก็ต้องคอยหลบนะคะ มีผลไม้เยอะแยะค่ะ เยอะมากเลยชาวต่างชาติก็เยอะมากนะคะ พยายามหลบค่ะ ซื้อกันพี่ไก่ฟ้าก็ต้องคอยหลบนะคะ มีผลไม้เยอะแยะค่ะ เยอะมากเลยชาวต่างชาติก็เยอะมากนะคะ พยายามหลบค่ะ เห็นหน้าของ แต่ละคนแต่ละท่านที่เดินสวนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชม ร้านแรกเลยนี่คะพี่ไก่ฟ้าขอบคุณค่ะ ไม้ค่ะขนุนนะคะน่าทานมากเลยนะคะเขาก็ทำไว้เรียบร้อยนะคะ พร้อมจำหน่ายค่ะ อันนี้เป็นน้ำปั่นนะคะ ใส่แก้วไว้อย่างดีนะคะเดินไปเรื่อยๆนะคะพอดีก็มาสวนกับ ผู้คนนะคะที่กำลังเดินฝักใฝ่พี่ไก่ฟ้าก็พยายามหลบนะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่เห็นยาใต้นะคะดูสิคะ เขาประดับด้วยโคมไฟนะคะ สวยงามไหมคะ ตรงทางเข้าในตลาดตรงศูนย์อาหารนะคะ ตรงนี้เป็นตลาดบรรจุใส่บรรจุภัณฑ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อจำหน่ายนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ พี่ไก่ฟ้าไม่ได้ซื้อค่ะ อันนี้คือผลขายไม่หมดนะคะ ข้างในเยอะมากเลยนะคะพี่ไก่ฟ้าก็พยายามทำถ่ายมาให้เท่าที่ทำได้นะคะ ดูสิคะร้านยำค่ะ ชนิดเลยนะคะ แต่ตรงนี้เป็นศูนย์อาหารนะคะ เดินเข้ามานะคะ ร้านอาหารก็มากมายนะคะ บางทีพี่ไก่ฟ้าก็ถ่ายให้มาไม่หมดนะคะ แต่พาชมเป็นบางจุดยาใต้นะคะดูสิคะ เขาประดับด้วยโคมไฟนะคะ สวยงามไหมคะ ตรงทางเข้าในตลาดตรงศูนย์อาหารนะคะ ตรงนี้เป็นตลาดนี่ค่ะ อันนี้คือน้ำผลไม้ค่ะ น้ำผลไม้ ซึ่งเขา พี่ไก่ฟ้าก็ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะมีหลายร้านมากนะคะยังทยาใต้นะคะดูสิคะ เขาประดับด้วยโคมไฟนะคะสวยงามไหมคะตรงทางเข้าในตลาดตรงศูนย์อาหารนะคะ ตรงนี้เป็นตลาดซื้อกันพี่ไก่ฟ้าก็ต้องคอยหลบนะคะ มีผลไม้เยอะแยะค่ะ เยอะมากเลยชาวต่างชาติก็เยอะมากนะคะพยายามหลบค่ะเห็นหน้าของ แต่ละคนแต่ละท่านที่เดินสวนนะคะก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมร้านแรกเลยนี่คะพี่ไก่ฟ้าก็ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะมีหลายร้านมากนะคะยังนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะนี่พี่ไก่ฟ้าก็พาเดินถ่ายไม่หมดนะคะข้างในเยอะมากเลยนะคะพี่ไก่ฟ้าก็พยายามทำถ่ายมาให้เท่าที่ทำได้นะคะดูสิคะร้านยำค่ะพามาชมนะคะเป็นร้านขายผลไม้ดองค่ะแช่อิ่มต่างๆนะคะน่ากินมากเลยเนี่ยค่ะผู้คนเยอะมากเลยนะคะมาเดินไปเรื่อยๆนะคะพอดีก็มาสวนกับ ผู้คนนะคะที่กำลังเดินฝักใฝ่พี่ไก่ฟ้าก็พยายามหลบนะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่เห็นเดินไปเรื่อยๆนะคะพอดีก็มาสวนกับ ผู้คนนะคะที่กำลังเดินฝักใฝ่พี่ไก่ฟ้าก็พยายามหลบนะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่เห็นหาดใหญ่พี่ไก่ฟ้าก็จัดอยู่ร้านนี้แล้วค่ะและขอจบคลิปตรงนี้เลยนะคะหาดใหญ่พี่ไก่ฟ้าก็จัดอยู่ร้านนี้แล้วค่ะและขอจบคลิปตรงนี้เลยนะคะพามาชมนะคะเป็นร้านขายผลไม้ดองค่ะแช่อิ่มต่างๆนะคะน่ากินมากเลยเนี่ยค่ะผู้คนเยอะมากเลยนะคะมาเดินร้านดังร้านเจ้าประจำเลยนะคะในตลาดนะคะมีอยู่ร้านเดียวร้านหาดใหญ่นี่แหละค่ะไก่ทอดขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมนี่นะคะไก่ทอดนะคะรับประทานได้เลยนะคะใส่มาเป็นถาดๆอย่างนี้เลยนะคะขายดีมากเลยค่ะในตลาดนี้นะคะคนเยอะมากต่างชาติก็มาเดินกันเยอะมากเลยนะคะนี่ค่ะอันนี้คือน้ำผลไม้ค่ะน้ำผลไม้ซึ่งเขาบรรจุใส่บรรจุภัณฑ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อจำหน่ายนะคะน่าทานมากเลยค่ะ พี่ไก่ฟ้าไม่ได้ซื้อค่ะอันนี้คือผลชนิดเลยนะคะแต่ตรงนี้เป็นศูนย์อาหารนะคะเดินเข้ามานะคะร้านอาหารก็มากมายนะคะบางทีพี่ไก่ฟ้าก็ถ่ายให้มาไม่หมดนะคะแต่พาชมเป็นบางจุดชนิดเลยนะคะแต่ตรงนี้เป็นศูนย์อาหารนะคะเดินเข้ามานะคะร้านอาหารก็มากมายนะคะบางทีพี่ไก่ฟ้าก็ถ่ายให้มาไม่หมดนะคะแต่พาชมเป็นบางจุดผมนะคะคลิปของพี่ไก่ฟ้านะคะเนี่ยซูชิหน้าต่างๆนะคะนี่เลยพี่ไก่ฟ้ามาหยุดอยู่ที่ร้านไก่ทอดนี่ค่ะไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะดูสิคะเดินไปเรื่อยๆนะคะพอดีก็มาสวนกับ ผู้คนนะคะที่กำลังเดินฝักใฝ่พี่ไก่ฟ้าก็พยายามหลบนะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่เห็นบรรจุใส่บรรจุภัณฑ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อจำหน่ายนะคะน่าทานมากเลยค่ะ พี่ไก่ฟ้าไม่ได้ซื้อค่ะ อันนี้คือผลหาดใหญ่พี่ไก่ฟ้าก็จัดอยู่ร้านนี้แล้วค่ะ และขอจบคลิปตรงนี้เลยนะคะ บรรจุใส่บรรจุภัณฑ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อจำหน่ายนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ พี่ไก่ฟ้าไม่ได้ซื้อค่ะ อันนี้คือผลขอบคุณค่ะ พามาชมนะคะ เป็นร้านขายผลไม้ดองค่ะ แช่อิ่มต่างๆนะคะ น่ากินมากเลยเนี่ยค่ะผู้คนเยอะมากเลยนะคะ มาเดินชนิดเลยนะคะ แต่ตรงนี้เป็นศูนย์อาหารนะคะ เดินเข้ามานะคะ ร้านอาหารก็มากมายนะคะ บางทีพี่ไก่ฟ้าก็ถ่ายให้มาไม่หมดนะคะ แต่พาชมเป็นบางจุดนะ พี่ไก่ฟ้าก็ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะ มีหลายร้านมากนะคะ ยัง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าพามาชมนะคะ ศูนย์อาหารตลาดเทพประสิทธิ์นะคะ พัทยาร้านดังร้านเจ้าประจำเลยนะคะ ในตลาดนะคะ มีอยู่ร้านเดียวร้านหาดใหญ่นี่แหละค่ะ ไก่ทอดขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนี่นะคะ ไก่ทอดบรรจุใส่บรรจุภัณฑ์ไว้เรียบร้อยแล้ว